ทุกคนทุเรียนร่วงมาจากต้นดูต้นสูงมากนี่ต้นผักเหลียงค่ะทุกคนที่ภาคใต้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ชุมพรปลูกเยอะที่สุดเนี่ยเห็นต้นผักเหลียงสดๆครั้งแรกของโลกนะฮะที่เราเอามาถ่ายลง TikTok ทุกคนเนี่ยเต็มเลยต้นผักเหลียงต้นสตอต้นลองกองนะฮะแล้วก็นี่คือวังมัจฉาวัดเห็นหลังคาวัดไหมวัดหาดทรายหาดทรายแก้วซึ่งเราออกมาจากโรงแรมชาลิชารีสอร์ทตรงข้ามกันเลยฮะปั่นข้ามกันมาเลยนะฮะทุกคนปั่นเข้ามาประมาณกิโลเดียวปั่นจักรยานไม่ต้องไม่ต้องกระแดะแม่ขับรถนะฮะเปลืองน้ำมันฮะบ่นว่าน้ำมันแพงไม่มีเงินจะเติมน้ำมันแต่จะขับรถมีจักรยานให้ปั่นก็ปั่นนี่ฮะผักเหลียงทุกคนแต่เดี๋ยวเราซูมเอาก่อนนะฮะเพราะว่ามันใกล้เกินทุกคนนี่ฮะนี่พันหมอนทองนะครับเดี๋ยวมันจะตัดอีกเพราะว่าอุณหภูมิเครื่องมันจะสูงแล้วมันจะตัดทันทีท่านทุกคนอย่าตกใจนะถ้าเกิดว่าเจอคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีประมาณนี้แสดงว่ามันตัดอุณหภูมิเครื่องมันสูงเพราะเราถ่ายกลางแดดแบบนี้ไงทำงานตลอดเดี๋ยวออนไลน์เดี๋ยวสอนออนไลน์สองชั่วโมงแล้วก็เราก็ได้ถ่ายต่อแล้วทุกคนนี่ฮะ นี่คือทุเรียนที่มันร่วงเพราะฝนตกนี่คือพันหมอนทองทุกคนเหลืออยู่บนต้นยังฮะยังไม่เหลือไม่กี่ลูกเพราะฝนตกนะฮะมันร่วงหมดเลยข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นชะนีค่ะคุณยายเขาเล่าให้ฟังว่านี่ผักเหลียงทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นไหม ที่ทอดกับไข่ผักเหลียงทอดไข่อะฮะเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมพรที่ดังมากนะฮะผักเหลียงเนี่ยเห็นกันสดๆเลยขึ้นกันอย่างนี้เลยทุกคนนี่ฮะกว่าจะได้แต่ละใบฮะ มันจะแตกยอดอย่างนี้นะฮะทุกคน อันนี้เงาะฮะทุกคนมีเงาะด้วยมีมังคุดด้วยนะฮะลองกองยังไม่ออกนะฮะ นี่ฮะร่วงกันอย่างนี้เลยทุกคนฝนตก นี่ฮะลูกทุเรียน ลูกเล็กๆเล็กๆร่วงเต็มเลยทุกคน นี่ฮะ ลูกเท่ากำปั้น ต้นเงาะนี่ฮะ นี่มีเรือนอยู่ริมวังมัจฉาตรงนี้เลยทุกคน นี่ฮะเป็นโอ้ย